วินัย ไกรบุตรตอบเองตรงๆหลังเอกฝ่ามือพลังจิตโผล่รักษา จากที่เห็นกันว่าเอกฝ่ามือพลังจิตโผล่รักษานักแสดงรุ่นใหญ่ วินัย ไกรบุตร กลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างมาก โดยจะเห็นว่ามีการใช้มือลูบคลำมือของหนุ่มมเมฆ ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดทางด้านหนุ่มเมฆได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ Daily Pop บอกว่า ผมไม่ได้รักษาเขาด้วยพลังจิตผมรักษาด้วยเอาสเปรย์นาโนมารักษาผมคือของผมรักษาพลังจิตไม่ได้ ลองทำหลายรอบแล้วไม่ได้เขามาเองเขาได้ยินจาก ติ๊กต็อก จากคนนู้นคนนี้เขาก็มาเองเขาพยายามช่วย เขาบอกว่าตัวผมไม่ได้ใช้พลังจิตรักษาทางยาและอาหารเซลล์